สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงรุ่งเรือง กับแม่ใหญ่ผายนะครับ ผมบ่ได้ไปนำ เพราะติดธุระบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ที่เป็นไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของย่าผายนะคะ งวดที่ผ่านมาย่าผาย คลิปแรก 65 นะคะ คลิปที่สองเป็น 120 นะคะ เลขออก 02 งวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วนะคะ หางเดียวนะคะ ฝันต่องวดหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ ย่าว่าย่าสิซื้อ 100 คูณ 100 พี่น้องเอ้ย เด้อ สิให้เบิ่งเด้อ เนี่ย อันคลิปแรกของย่าผายนี่เพิ่นฝันว่าขนข้าวขึ้นบ้านเลขที่ 65 นนทิยาก็นำแต่บ้านเลขที่ 65 เลขออก 66 ตีบ่เป็นเนาะย่า
แต่ว่ามันเคยออกอยู่ดิ เทื่อหนึ่ง
เพิ่นว่ามันจุดบ่เข้า มันก็แต้มหนึ่ง เคลื่อนแต้มหนึ่ง บัดมื้อสุดท้ายย่าโทรไปบอกนนทิยาว่า ย่าเฒ่าพาไปขายตำกล้วยครกละ 120
ตำกล้วยอีออก กินครกละหน่วย ครกหนึ่งอันละขายไปปานใดล่ะแม่ ว่าซั่น ถามเพิ่น ย่าเฮานี่ล่ะ
จ้า จ้า
ขายอันโลดกันนะ ครกละ 120
จ้า
เพิ่นว่า เขาเลยมาสั่งสองครก
ผู้ตีเป็นถืกเส้นสามโตเนาะย่าเนาะ ค่ะ มันผู้ตีเป็นถืกสามโต
เขา อันครกหนึ่งเขาเอาไปแล้ว เขากินแล้วบัดนี้เขาเลยสั่งอีก
จ้า
เลยตำครกละหน่วยสองหน่วย
จ้า
ครกละหน่วยมันตำสองครก
จ้า ก็ขายครกละ 120 คือเก่า
ขายครกละ 120 คือเก่า
ปาด หนูบ่มักอีหลีเลข 20 หนูไปซื้อแต่ 65 บักหลายหนึ่ง เพราะว่าลาวว่าขนข้าวขึ้นบ้าน
65 นี่ซื้อหลาย
เพราะว่าลาวว่ากวาดใส่นำแกนั่นแกนี่ให้มันเต็ม
มันเป็นทุ่นๆ ข้างนั้น แล้วเมื่อกวาดลงมาที่ มันสิล้นออกทางนั้น
แล้วว่า โอ้ย ย่าลาวว่าลาวสิซื้อตัวละ 100 คูณ 100 บ่แม่นลาวถืกทั้งสองตัว อัน 100 คูณ 100 บ่เนาะ
ว่าสิได้
ข่อยฝันสิ ข่อยบ่ค่อยอยากซื้อปานใด
เรา 65 ซื้อบ่ 65
ซื้อได้
เลขออก 66 บ่ อันแต่เก่าเพิ่นคือซื้อขึ้นซื้อลง ผู้เพิ่นเคยถืก
โอ๊ย จักมันยากอีหยังล่ะ
ยากนำข้าวสาก
จักมันยากอีหยังมันก็เลยอันนั้น
เสียดายอยู่
ตกลงเลยว่ามีผู้ถือซ้ำ
FC เพิ่นว่าเพิ่นซื้อนัก65เลข20เพิ่นก็ซื้อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้กำไรเพิ่นว่าเพิ่นขาดทุนเพิ่นหนักตัวพุ่นหลาย ก็ว่าไปตามยาผายแน่เด้อเพื่อเพิ่นฝันอีกงวดว่าหันบ่ได้กำไรบ่ได้แบ่งเพิ่นดอกขาดทุนว่าซั่น
เออบ่เป็นหยังดอกบ่ยังบ่ก็บ่เป็นหยังดอก
ขาดทุน
56
ฝันแม่นอยู่แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
มันไปออก 66
มันหักก็ออกจังซี่
ก็คืองวดนั่นล่ะเฮามาตามเพิ่นน่ะ71มันออก72มันบ่เลขงามันเขามันบ่เข้ามันจะแต้มหนึง
0220ก็ออกจังซี่
มันที่แต้มหนึ่งนะแต่เรื่องคุณพ่อว่าแต้มหนึ่งก็บ่เพิ่มเด้ก็เพิ่มไปเพิ่มด้วยเพิ่มมัน
ค่ะมัน
เพิ่ม75คน57คน
ว่า
เออ
คน
ไม่ยังหรอกวะ
ใช้เงิน
เอาใจมากก่อน
ไปจ่ายเลยครับ
ใช่ก็ได้ต่อไป
เอาเงิน
เขาซื้อข้าวเขียว
ฮะ
เขาว่าซื้อข้าวเขียวให้เนี่ยไม่ใหญ่ว่าสั้นเขาซื้อถือแก้วซื้อรถถังละ50 บาทซื้อข้าวเขียว
ฝันติ
เออ
เอาตั้งโตกับว่าท่านนึกว่าเพิ่นเว้าอีหยัง ผู้ใดบอกฝันตะเหิง
ได้
อันมึก
ขยะมาเสร็จแล้วพอสีเบียร์
ฝันแต่มื้อใดหยา
ฝันเมื่อใดเลขออกแล้วนี่ล่ะฝัน ว่า
มื้อนี้วันที่3บ่รู้
มื้อนี้วันที่4
3หรือ4
สิเป็นฝันหมู่บ้าน
มื้อนี้วันที่4
ผู้ใด มาขายข้าวเกี๊ยวให้หยา
เขามาถามขายข้าวเขียว
จ้า
ก็เลยว่า เขาซื้อถือก้อหา สิบไม่ใหญ่ซื้อเจ้าซื้อรถถังหนึ่ง50 บาทข้าวเขียว
อืม
เขาบอก ก็ชื่อได้จะ50นั่นล่ะ เขาบอก
ถังละ50 บาทติ
เออถัง 50 บาทซื้อรถ
ทั้งละ ทั้งละ 50เสียงลูกค้าจะรบกวนจักหน่อยเดี๋ยวนนทิยาขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ หางเดียวต้องงวด
เดียว
50ใกล้ๆยาจังสิ
ครบนั่น
เออมันมีเลขอันนี้อยู่ให้ร้านนั่นก็ได้ดอกจะคันห้ามันเป็นตะมากก็สิบอกให้มา
ฝัน จ้า
ให้
ไม่
ถามเบิ่งเขาก่อนถามเบิ่งเขาก่อนมาประกอบ
เอามาขา
จ้าจ้า
มั่วนี่มันให้นะครับก็จะขากินแล้วขาขาย
มื้อนี้หมู่หลายจักหน่อยนะครับเด้อ
เดี๋ยว
ลูกค้า
เขาเจ้าถือเลขติเขาเจ้าก็มากินเลี้ยงกัน เนี่ย
เขาก็ถือแม่อยู่นั่นล่ะ
ป้าเลขออกได้สี่มื้อบ่ทันเซาเลี้ยงกันอยู่
มันเขาก็มาพอกัน
เพิ่นมาจากกรุงเทพบ่มาแต่ไส
มันมาแต่ เขาไปเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพนี่ไอ้เขาขาวนี่มันเขาก็มา
อืม
ก็เลยมาพ้อกันเลยมาประจบกัน ประจวบกันหลาย
ร้านตานิดนะตรงหัวมุมน่ะค้าง
หนูตั้งกล้องซื่อๆหนูบ่คิดว่ายาสิฝันต้องงวดเด้
ว่ามันท่านได้ฝันกันว่าสิมาถามยายเพิ่นว่า คันหาเที่ยได้ตัวดีแล้วก็เอิ้นได้เด้อ
โอ้ยเร็วๆมารับ
เพราะว่า FC เพิ่นให้มาตาม
50หางเดียว
หาชุดตัวเดียว
ลูกไปลูกไป
ไปเอามาปัดฟันแล้ว
คนละ
ฝันกับอันเฝ้าฝันให้มันเบิ่ง
แต่ว่าก็มาตามอีกเทื่อนึงเนาะ ต้องมาตามอีกเทื่อนึง
ก็สิเอิ้นดอกคันห้าคันมันอันนั้น
จะมีรถ
เพราะว่าฝันไว้ก็บ่รู้ว่ามัน
มัน
มันบ่ทันได้คักปานใด
เขาให้เด็กติดมานำอยู่สองงวดงวดก่อนนี่ก็ติด
เลขติดที่ยา
เลขติดมันมีสองตัวงวดนี้มันก็ให้ศูนย์นักศูนย์เด้อย่ายว่าซั่น
อืมงวดมังหันกับศูนย์บอกงวดที่มันออก02เลขติด
มันให้ศูนย์กับหยังล่ะ
อ๋อมันมีหม่องมาเลขติด
เออ
ก็เลยมาเข้ากับความฝันยา
เออเลยมาเข้าวันนี้มันบ่ยากดอกของเขามันหลาย อันเฮาว่าแบบว่ามันถือของเฮาตัวใดเฮาจังเอา
จ้า
กันบ่ตรงกันก็บ่เขาบ่มาเขาก็บ่เอา
บ่เอายาบ่ใครอันนั้น
สรุปว่างวดที่ผ่านมายาก็ซื้อแต่เลข3ตัว120 2002บ่ได้จักบาทโอ้
สอง
ซื้อแต่หมดตัวซื้อตัวละร้อย
ซื้อตัวละ100แต่ว่าบ่ได้ตัดสองตัวเด้อ
แต่ว่ามันอยากเป็นอยู่ดีคืองวดอันงวดฝันน่ะเขามาบอก
ซ้ำนี่
เป็นแม่ยายสิงห์กับพ่อใหญ่พันธุ์มาบอก พี่น้องบ้านเฮาเขามาบอก
จ้า
สูกูว่ามันซื้อเลขอยู่ ไปนอนเอาเด้ไปนอนเอาอยู่เถียงหน้ากกจัก
ค่ะ
ยามมื้อแลงก็จีบหมากจีบผู้ให้เพิ่นบอกเพิ่น
หันผมตกขาไปว่าได้
มันบ่มีนาฬิกาก็สิประมาณเที่ยงคืนล่ะหูเมียขึ้นฝัน
เจ้าว่ามันอยู่ไส
อืม
ไปซื้อตัวใดล่ะอันเอิ้นเพิ่นแม่ป้าแต่กี้
ครับ
447ข่อยมาซื้อหมด300ไปเอาน้ำน้องสาวอีก ยืมเงินได้สิซื้อเลขว่าซั่น
จ้า
ยืมเขา200เขาถิบให้500ข่อยก็ไปซื้อ447อีกคือเก่าบัดออกออก744ไอ้ว่าไงหลังพอเฒ่าจ้าขวดนั่นบ่ทันตายเราก็มาเมียนน้ำตายว่า
เป็นฤทธิเก้าอีกแล้วยาซื้อเลขบ่ตัด
เออ อันซื้อน้ำเถาคู่โพ
เอาเราแล้วงวดนี้ซื้อคนขายเพิ่นบ่ทักนะติคือบ่ตัดสองตัวเพิ่นบ่ถามติ
จักเขามาเขาก็มาเข้าเดียว
โอ้ฟ้าวๆ
แม่มันป่วยอยู่โรงพยาบาลมันก็เลยมาก็เลยบ่ได้นั่งไอ้ว่ามันสิออกไปแล้วก็เลยเอิ้นซื้อน้ำมันซื่อๆอันน้ำยาซื้อตัวนี้เนี่ยตัวใดน่ะยามันอยู่เทิงรถมอไซค์มันบ่ลงนี่มันขาย
ตัดจ้อย จ้า
มันก็เขียนให้ยามันเข้าโรงพยาบาลนอนอยู่พุ่นมันเลยเฝ้าๆฟังๆเลยบ่ได้นั่งคุยกันคือเฮานี่ว่าได้นั่นมันฝันมันจังอยู่ดอก
จ้ะ จ้า
แต่ว่ามันหัก
ซื้อแตะ120เป็นฤทธิเก้าสองตัวบ่ได้ตัด
บ่
อันนี้ก็ว่ามันจังแล้วเด้อเนี่ย
ฝันฤทธิเก้าอีเด้นี่ยาเพิ่นให้เพิ่นมาขายข้าวให้เพิ่นให้ซื้อโลละ50
ถังหนึ่ง
ถังละ
50
ถังละ50คล้ายๆตำกล้วยยี่ได้เนาะตำกล้วยโคกละ150
ขายถังจักบาทละสูว่าซั่นเขาเป็นเขาเขียวดิ
ค่ะ
ไม่ไงซื้อให้ข่อยแน่ว่าสั้นทั้งละ50 บาทซื้อโลดท่านว่าก็ว่าเท่านั้นก็เลย
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยา ได้สรุปเลขของแม่ใหญ่ไผ่นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ใหญ่ไผ่ งวดก้อนนี่ให้65ออก66เต็มๆนะครับ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วได้2ตัวหางเดียว วันที่1 ตุลาคม66นะครับ แล้วก็ฝันว่ามีคนมาถามขายข้าวให้ ถังละ50 บาทนะครับข้าวเขียวนะครับข้าวเขียวคือข้าวว่าท่านเคียวนะครับข้าวอยู่ตรงหน้านะครับ ซื้อเป็นข้าวเขียวนะครับ ถังละ50 บาทซื้อโลดพะนะว่า ก็เลยได้50ตัวเดียวนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ